Evrest Sport Package นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท มาพร้อมส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับผมเดี๋ยวนี้ต้อมจะพาดูเลยนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างเลยนะครับตัวนี้นะครับผม ดูความสวยงามนะครับผม เริ่มจากกระจังด้านหน้านะครับผมจะเป็นกระจังหน้ามาพร้อมความสปอร์ตหรูหราเลยนะครับผมมาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเพิ่มมาด้วยอ่าเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับผมกระจังด้านหน้าจะเป็นอ่าดุดำเงาเลยนะครับผมเพิ่มความสปอร์ตขึ้นมานะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี เลยนะครับผมไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้ไฟ C-clamp เลยนะครับผมเปิดปิดให้เราอัตโนมัตินะครับผม อ่าต่อไปจะต้องพาดูด้านข้างนะครับผม ด้านข้างนะครับจะเป็นอ่า ล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับเป็นของของ Ford เลยนะครับรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับสองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะครับผมสำหรับล้อแม็กนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับอ่าก็จะเป็นอ่าชุดโครเมียมอ่าชุดรมดำเพิ่มความสปอร์ตดุดันขึ้นนะครับสังเกตว่าสีตัวรถจะเป็นสีเทานะครับแต่ว่าครอบกระจกจะเป็นสีดำนะครับจะเพิ่มมิติขึ้นมานะครับรวมทั้งกับครอบฝ่ามือด้วยอ่าครอบมือจับด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจ smart keyless นะครับผมที่เราสามารถอ่าสั่งกดล็อกด้วยปลายนิ้วของเราแล้วก็ ทัชปลดล็อกนะครับผมพร้อมกับอ่า ราวหลังคานะครับที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าที่ชอบเดินป่านะครับก็ เสริมด้วยอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแบบนี้ส่วนด้านท้ายนะครับผมเดี๋ยวต้อมจะพาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับผมก็จะเนี่ยครับเพิ่มความหรูหราเลยด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Signature ให้เลยนะครับเป็นไฟคาดเอวให้พร้อมคำว่า Everest นะครับพร้อมกับโลโก้อ่า Everest Sport ให้เลยนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Sport Package นะครับจะมีระบบป้องกันการชนทั้งด้านหน้าและก็ด้านท้ายให้ด้วยนะครับผมในขณะที่เราถอยหลังนะครับมีการเดินตัดผ่านสัญญาณเซ็นเซอร์ก็จะช่วยเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับผมมาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับตัวนี้มีกล้องรอบคันให้แล้วพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับตัวอ่า Everest Sport ของเรานะครับผมไม่เพียงแต่เพิ่มแพ็กเกจให้เรานะครับผมแล้วก็อ่าเบาะนะครับมีการพับเก็บง่ายนะครับ สะดวกคล่องแคล่วว่องไวเหมือนกันมาพร้อมกับไฟส่องสว่างให้นะครับผมแล้วก็มีที่ เก็บสัมภาระนะครับผมและเรื่องของความ แม่แรงต่างๆนะครับอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต้องพาไปดูด้านในนะครับ ต่อมาที่ภายในเลยนะครับผมสำหรับตัว Evrest Sport Package ของเรานะครับผมสิ่งสิ่งที่ได้ในเรื่องของภายในเลยก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าให้ด้วยนะครับผม อ่าพร้อมกับอาเกียร์หก speed นะครับผม ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้าให้เราด้วยนะครับผมเป็นเบรกมือไฟฟ้าเลยนะครับผมมีปุ่ม auto start stop ให้ด้วยนะครับในขณะที่เราอ่าขับรถจอดติดไฟแดงก็จะมีการสั่งหยุดการทำงานเพื่อลดมลพิษนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของโหมดการขับขี่ของเรานะครับใน สี่ จุดนะครับสี่โหมดของเราด้วยกันนะฮะจะมีโหมดประหยัดอ่าปกติประหยัดถนนลื่นนะครับผมแล้วก็ลากจูงให้เราสามารถลูกค้าสามารถขับเลือกขับได้เลยนะครับผมมาพร้อมกับอ่า Adaptive Cruise Control แบบอ่า Auto Stop and Go ให้เลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมสามารถตั้งระยะระดับระยะห่างระหว่างรถทั้งสี่คันด้านหน้าให้เราได้เลยนะครับผมอ่าต่อไป ก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับผม รองรับอ่า Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ให้ด้วยนะครับผมด้านล่างลงมาก็จะเป็นในเรื่องของแท่นชาร์จ wireless ให้เลยนะครับผม อ่า เรียบร้อยครับผมฝากช่องตรงนี้ด้วยนะครับน้าต้อมขายฟอร์ดตรงนี้นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆ หรือว่าคุณลูกค้านะครับ อยากจะรู้ในเรื่องของแคมเปญเงื่อนไขต่างๆ สามารถทักหรือโทรมาหาต้อมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า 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 ศูนย์ แปด นะครับผม คันนี้นะครับ Evrest Sport Package นะครับ ย้ำนะครับ Evrest Sport Package มีส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับผม มีส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับผม ทักมาหาต้อมได้นะครับ สวัสดีครับ